สวัสดีครับ เพื่อนที่รักชาวลัคนา ราศีตุลทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมากับการพยากรณ์ดวงประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับหัวข้อที่ว่า เหนื่อยแต่ลาภผลอุดมครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทั้งหลายที่มีความปรารถนาดี อยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอนี้ให้มันยืนยงคงกระพันไปชั่วนิจนิรันดรนะครับ ท่านสามารถสนับสนุนรายการของโค้ชโอผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ธนาคารกสิกรไทย บัญชีชื่อนายไชยันต์ วัลไชยตระกูลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการพยากรณ์ดวงนะครับของคนลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านจะต้องมีการวางแผนรับมือนะครับ แล้วก็คาดการณ์อนาคตนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เพื่อเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นการมองดูดาวเพื่อให้เห็นผลในการที่นำไปสู่การปฏิบัติด้วยนะครับ เอาละท่านใดที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่รักของโค้ชโอทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอได้เลยนะครับ แต่ท่านเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ไปตลอดกาลเลยนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนเข้ามาชมไลฟ์กันก็ประมาณหนึ่งนะฮะ ก็ช่วยนิดนึงนะครับ ช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆ ยิ่งถ้าท่านกดไลค์มากเท่าไหร่นะครับ คลิปของโค้ชโอนี่นะครับ ก็ยิ่งจะแพร่กระจายออกไปมากที่สุด ยิ่งถ้าท่านกด Subscribe แน่นอนครับ เราจะไม่พลาดการติดตามกันไปตลอดกาลนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าท่านกดแชร์ส่งหาเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเราไปเกิดการขยายกลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มมิตรสหาย กลุ่มกัลยาณมิตรให้กว้างขวางออกไปยิ่งกว่าเดิมนะครับ เอานะฮะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายเข้ามาก็มาทักทายกันนะครับ มีไหนขอดูก่อนครับว่ามีใครเข้ามาบ้างนะฮะ มีคุณกอย่าที่รักนะ สวัสดีค่ะโค้ชโอสุดหล่อโอ้โห คุณกอย่านี่นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ แล้วก็คุณนะฮะ คุณชัยโปรกอฟนะฮะ ผู้พันต้อยพฤกษาบางใหญ่นะฮะ นะฮะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน แล้วก็มีท่านอื่นๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ช่วยแชร์ให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าสู่การพยากรณ์เนื้อหาดวงกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงต่อจากนี้ไปนะครับเอาละฮะเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลอย่างไรบ้างนะครับนะฮะคนลัคนาราศีตุลครับหยุดท่านพื้นดวงชะตานะครับดวงชะตาของท่านสถิตอยู่ในจักรราศีที่เจ็ดของดวงเมืองดวงโลกนะฮะท่านมีดาวประจำตัวดาววาสนาคือดาวพระศุกร์นะฮะนะฮะตำแหน่งลัคนาของท่านอยู่ตรงตำแหน่งลอลิงแดงๆนะครับเห็นไหมครับนะฮะอยู่ตรงนั้นเลยคราวนี้ดาวประจำตัวดาววาสนาของท่านนี่นะครับคือดาวพระศุกร์นะฮะซึ่งตอนนี้ดาวพระศุกร์เป็นยังไงครับเกิดการโคจรนะฮะอยู่ในตำแหน่งราศีกรกฎถูกไหมครองตำแหน่งเป็นราชาโชคนะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะพอเข้าช่วงเดือนสิงหาคมก็จะเกิดการย้ายนะฮะย้ายจะมาอยู่ในตำแหน่งราศีสิงห์ด้วยถูกไหมครับเพราะนั้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี่ย้ายเข้าราศีสิงห์แล้วนะครับพอเข้าต้นเดือนลัคนาราศีเอ่อปลายเดือนลัคนา ปลายเดือนสิงหาคมก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งราศีกันนะฮะครองตำแหน่งเป็นนิจเอาละสิครับเพราะฉะนั้นเพราะนั้นในพื้นดวงชะตานะครับถ้าดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งเป็นนิจนะฮะต้องบอกงี้นะดาวจะอ่อนกำลังเกิดอ่อนพละกำลังพอสมควรแหละต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับแต่มันเป็นเรื่องโชคดีของคนลัคนาราศีตุลเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับนอกจากดาวประจำตัวย้ายมาเป็นนิจอยู่ในราศีกันแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันเดินคู่กันมากับดาวพระพุธด้วยนะครับซึ่งดาวพระพุธเนี่ยนะครับก็โคจรเข้าในราศีกันเนี่ยครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะฮะแล้วก็นอกจากเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ยังครองตำแหน่งเป็นมหาอุดไปด้วย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนะคนลัคนาราศีตุลนี่โอ้โหนะครับถึงเวลาดวงตกชะตาตกก็ไม่ใช่ตกซะทีเดียวนะฮะเพราะดาวพระศุกร์มาเป็นตำแหน่งเป็นนี่เนี่ยอ่อนกำลังอยู่เพียงชั่วขณะเท่านั้นเองนะฮะพอดาวพระพุธนี่เดินเข้ามากลุ่มร่วมในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมเลยนะฮะวันที่วันที่เจ็ดสิงหาคมนะนะครับวันที่เจ็ดสิงหาคมมากลุ่มร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในตำแหน่งราศีกันนะฮะเพราะฉะนั้นในเกณฑ์โหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทนะครับก็บอกว่าดาวใดก็ตามที่ครองตำแหน่งเป็นนิจนะครับแล้วเดินไปกุมร่วมนะฮะกับดาวเจ้าเรือนที่เป็นเกษตร หรือเป็นมหาอุดก็ได้นะครับดาวที่เป็นนิจนะครับจะเกิดการแปรสภาพแปรเปลี่ยนจากดาวที่เป็นนิจนะครับเกิดการโมฆะสิ้นสุดการเป็นนิจแต่กลับได้พละกำลังดาวที่มากลุ่มร่วมที่เป็นเกษตรเป็นมหาอุดทำให้ดาวพระศุกร์นั้นนะครับแปรสภาพเป็นเกษตร เป็นมหาอุดไปด้วย เอาละสิครับ นั่นก็หมายความว่าคนลัคนาราศีตุลดวงชะตาท่านไม่ได้ถึงคราวตกอับเลย แม้แต่นิดเดียวครับ เพราะฉะนั้นดาวคุณถูกยกระดับความสามารถของดาวขึ้นมา ให้ดาวกลายเป็นเกษตรเป็นมหาอุดกลุ่มร่วมกับดาวพระพุธนะฮะซึ่งดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวภพวินาศด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดาวตำแหน่งภพสุภะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าคนลัคนาราศีตุลครับ ดาวพุธพูดถึงความสำเร็จความเบิกบานใจ แล้วดาวพระพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอย่างนี้ นั่นหมายว่าสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านอ่านสิ่งที่ท่านคาดการณ์สิ่งที่ท่านคาดหวังนะครับ มันจะประสบผลสำเร็จนะครับ และตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ตั้งแต่ดาวพระพุธเป็นเกษตรนี่นะครับ ตั้งแต่ดาวพุธเป็นเกษตรตั้งช่วงวันที่เจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไป แล้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนเลย ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ เพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลนะครับ ผมบอกได้เลยชื่นหัวใจมาก เพราะคุณนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีดวงชะตาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มั่นคงอย่างแน่นอนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเรามาดูในตำแหน่งเอ่อเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าดาวการเงินของคนลัคนาราศีตุลครับคือดาวพระอังคารนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี่นะครับตั้งจริงๆมันเกิดกระบวนการย้ายนะฮะตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วดาวอังคารนะครับ เกิดการย้ายจากตำแหน่งราศีกรกฎ ปกติถ้าดาวอังคารอยู่ตำแหน่งราศีกรกฎเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจอ่อนกำลังอ่อนปวกเปียก เพราะฉะนั้นดาวการเงินคุณมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงห่วงเวลานี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม แต่พอเลยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปแล้วเป็นไงครับ ก็เกิดสภาวะอุดมสมบูรณ์นี่ครับเพราะดาวการเงินตกตำแหน่งภพลาภะครับภพลาภะคราวนี้พอดาวอังคารนะครับมาตกตำแหน่งราศีสิงห์เนี่ยไม่พอพอเข้าช่วงกลางเดือนนะฮะดาวพระสิดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะของคนลัคนาราศีตุลเกิดการย้ายเข้าไปอยู่ตำแหน่งราศีสิงห์ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับคืออย่างนี้ฮะดาวอังคารเนี่ยครับเป็นดาวการเงินด้วยนะครับแล้วก็เป็นดาวปัตตนิดาวคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาด้วยครับแต่คราวนี้พอมันมากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยดีไหมดีเพราะว่าตกตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็นดาวภพภูมิที่ดีส่งผลดีแต่ว่าเมื่อดาวที่กับดาวอังคารกลุ่มกันปุ๊บนะฮะและขณะเดียวกันมีดาวพระเกตุรองรับอยู่ในพื้นดวงชะตาเขาบอกว่าคุณจะต้องทำงานเหน็ดเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยนะฮะต้องออกเรี่ยวออกแรงขยันขันแข็งให้เต็มเนื้อเต็มแรงเต็มเนื้อเต็มตัวนะครับแล้วคุณจะได้ลาภผลได้สิ่งที่คุณคาดหวังอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูในอย่างลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะคนลัคนาราศีตุลคุณเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันถึงจะเกิดผลดีกับคุณในเรื่องของโชคชะตาดวงดีได้โชคได้ลาภได้เกิดผลเกิดความสำเร็จในดวงชะตาก็จริงอยู่แต่ด้วยดาวการเงินตกตำแหน่งกุมกับดาวที่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องออกเรี่ยวออกแรงต้องใช้พละกำลังความเหนื่อยยากพอสมควรครับพอเราไปดูในตำแหน่งนวางจักรครับดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนวางจักรนะฮะมาเข้าอยู่ในภพ การเงินของคุณในตำแหน่งนวางจักรในช่วงปลายปลายเดือนของเดือนสิงหาคมด้วยนะครับมาครองตำแหน่งอยู่ในราศีพิจิกนะฮะได้เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร <laughs> นะครับนั่นก็หมายว่ามหาจักรคืออะไรคืออะไรที่ต้องฟันฝ่าต่อสู้ขยันขันแข็งนะฮะคุณต้องไม่ย่อท้อคุณต้องไม่เหน็ดเหนื่อยคุณจะได้สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เนี่ยนะครับเต็มพละกำลังความปรารถนาเลยอย่างนี้ครับประกอบกันนะฮะเมื่อดาวพระศุกร์ตกตำแหน่งภพวินาศนะฮะของตำแหน่งเป็นนิจถึงจะมีดาวพระพุธมากุมร่วมแปลสภาพที่เรียกว่าเกณฑ์นิจจพังคราชาโยกให้แปลสภาพเป็นเกษตรเป็นมหาก็จริงอยู่นะครับแต่ดาวพระศุกร์ตกตำแหน่งภพวินาศอย่างไรอย่างไรเสียคุณก็ต้องพิถีพิถันในการดำเนินชีวิตในการจัดการตัวเองครับเพราะว่ามันต้องเหนื่อยต้องมีภาระเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในทุกด้านนะครับต้องบอกงี้เลยประกอบกันในตำแหน่งราศีจักรนะฮะดาวพฤหัสบดีนะครับกำลังเดินถอยหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนะฮะหมายหมายความว่าอะไรฮะคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นไงอ่อนกำลังลงด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ต้องขยันขันแข็งทำด้วยตัวเองนะฮะในตำแหน่งดาวพระเสาร์ที่ครองตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุก็เกิดการเดินถอยหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์เดินถอยหลังลักษณะแบบนี้ก็บอกว่าจะต้องมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนลัคนาราศีตุลครั้งใหญ่เมื่อดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์มากุมกันเมื่อไหร่เขาบอกจะเกิดจุดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญของคนลัคนาราศีตุลเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เหนื่อยเหนื่อยแน่นอนแต่ว่าผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จะเกิดประสบผลสำเร็จเขาเรียกว่าเหนื่อยแต่ลาภผลอุดมอย่างแน่นอนนะครับโค้ชโอขออนุญาตครับขออนุญาตสับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะฮะโอ้เมื่อเราดูเรื่องของแผ่นดวงนะฮะเราเห็นชัดเจนนะครับว่าลีลาการเดินของดวงดาวต่างๆเนี่ยส่งผลให้คนลัคนาราศีตุลเนี่ยได้รับลาภผลอุดมสมบูรณ์ครับแต่ด้วยช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังดาวพระเสาร์เดินถอยหลังนะครับดาวอังคารดาวการเงินไปตกตำแหน่งภพลาภะกุมกับดาวอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสมบูรณ์ได้อย่างมั่นคงได้อย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับแต่ต้องแลกมาด้วยการทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยครับเพราะนอกจากนี้สรุปได้เลยว่าดาวพระศุกร์ดาวประจำตัววาสนาตกตำแหน่งเป็นนิจนะฮะแต่ได้เกณฑ์ที่ได้ว่านิจจพังคราชาโยกจึงทำให้แปรสภาพกลับมามั่งคั่งสมบูรณ์ได้โอ้ถ้าไม่มีดาวพระพุธมาช่วยนี่นะครับเดือนสิงหาคมนี้หนักนิดนึงนะแต่คราวนี้มันมีดาวพุธมาช่วยต้องขอบใจดาวพระพุธด้วยครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลครับดาวพระพุธที่มาช่วยชีวิตคุณเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องพลังงานสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแต่งตัวแต่งกายในช่วงเดือนสิงหาคมใส่เสื้อผ้าสีเขียวจะหิ้วกระเป๋านะฮะจะเดินทางจะไปไหนมาไหน พกกระเป๋าสีเขียวนะครับจะทำให้คุณครับเกิดโชคเกิดลาภเกิดความอุดมมั่งคั่งสมบูรณ์และวาจาที่พูดเป็นไงครับดาวพุธเป็นการสื่อสารเจรจาพาทีที่เกิดความที่ที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการสื่อสารที่ใช้สติปัญญาในการสื่อสารถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำพูดคำจาของคุณเป็นไงครับต้องสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนจะทำให้คนลัคนาราศีตุลนี่นะครับประสบผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้นต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยขณะเดียวกันในตำแหน่งนวางจักรดาวพระเสาร์เล็งลักอยู่นะครับตรงตำแหน่งเป็นนิจในตำแหน่งนวางจักรดาวพระเสาร์เล็งลักอยู่ประกอบกับเรื่องของดาว ราหูมีดาวพระเสาร์มีดาวพระราหูเล็งลักในนวางจักรตลอดทั้งเดือนเขาบอกว่าจะได้มิตรสหายใหญ่หรือได้โชคลาภใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอนนะครับแต่ดาวพระเสาร์นี่นะครับก็บอกว่าคุณต้องผ่านความเหนื่อยยากความลำบากเกิดขึ้นกับเนื้อกับกับเนื้อกับตัวก่อนถึงจะเกิดผลแบบยิ่งใหญ่มั่นคงอยู่ไหมฮะแต่ว่าพอช่วงวันที่เก้าสิงหาคมไปแล้วดาวพระเสาร์ย้ายไปตกตำแหน่งภพเขาเรียกว่าภพอริของดวงชะตาในนวางจักรนะก็นั้นหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของศัตรูหมู่มารที่จะเข้ามาแผ่วพันดวงชะตาของคุณด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูนะครับว่าใครที่เข้ามาในช่วงห้วงเวลานี้เขาอาจจะมาแบบไม่หวังดีกับเราเต็มร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนแอบแฝงก็คิดมุ่งหวังทำลายคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังตัวให้เป็นอย่างดีนะครับคนลัคนาราศีตุลนะฮะส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักคือดาวพระอังคารตกตำแหน่งภพลาภะแต่มันมากลุ่มร่วมกับดาวพระเกตกับดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งมันเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องของความรักนะฮะถามว่าดีไหมก็พอดีดีได้แต่จะเป็นความรักที่มีภาวะกดดันความเครียดเพราะตัวคุณเองจะต้องผลักตัวเองถีบตัวเองทำงานตัวเองที่ต้องการปรารถนาที่ทำเนี่ยนะครับให้ประสบผลสำเร็จครับมันก็เลยทำให้ความรักคุณอาจจะดูแล้วไม่ค่อยมีรสมีชาติไม่มีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่เพราะนั้นก็ปล่อยวางเรื่องความรักไว้บ้างนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่เหมาะสมหรอกยิ่งในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ด้วยเนี่ยการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์สำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะเหินห่างห่างเหินกันไปแต่ถ้าคนมีครอบครัวเป็นไงครับก็ลดการสื่อสารในทางลบออกไปพูดในเชิงบวกเพราะดาวพระพุธเนี่ยมากลุ่มร่วมถ้าคุณพูดดีสื่อสารดีความรักก็จะเกิดปฏิสัมพันธ์เกิดความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะฮะพูดไปแล้วนะครับเรื่องของการงานก็พูดไปแล้วว่าต้องทำงานเหนื่อยแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างอย่างที่คาดหวังเรื่องของความรักก็บอกแล้วครับว่าความรักอาจจะตึงเครียดหรือจะดูเหินห่างห่างไกลกันสักนิดนึงก็อย่าไปใส่ใจกันจนเกินไปต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับดาวพระเสาร์เล็งนะฮะดาวพระเสาร์ตกตำแหน่งภพมรณะสุขภาพต้องพิถีพิถันนะครับนะฮะอาจจะเกิดการภาวะความเครียดความกดดันเพราะดาวพระเสาร์เล็งอย่างนี้นะครับเขาว่าเกิดภาวะความกดดันความเครียดเกิดขึ้นกับชีวิตได้เพราะฉะนั้นผ่อนคลายหย่อนอกหย่อนใจบ้างในบางจังหวะอย่าตรึงกับมันจนเกินไปต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เอ้ามีใครมีข้อคำถามเพิ่มไหมครับในเรื่องดวงเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมน่าจะประมาณนี้นะนะครับน่าจะประมาณนี้เดี๋ยว step ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องดวงดาวนำโชคในวันที่สิบหกสิงเอ้ยสิบหกกรกฎาคมนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์หาเพื่อนๆให้กับโค้ชโอด้วยแต่โค้ชโอขอพักทาน้ำแป๊บหนึ่งครับ เอาครับเรามาต่อในเรื่องของดวงดาวนำโชคนะครับดวงดาวที่มีอิทธิพลในวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ คราวนี้นะครับโค้ชโอก็ใช้วิธีการคำนวณแบบทางด้านดาราศาสตร์ด้วยทางด้านโหราศาสตร์ด้วยนะครับเพื่อวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของดวงดาวว่าดวงดาวใดมีอิทธิพลดวงดาวใดที่มีโอกาสหรือมีพละกำลังในช่วงห้วงเวลาของช่วงเวลาหวยออกนั่นแหละแต่บอกอย่างนี้เลยนะครับโค้ชโอก็เลยใช้วิธีการทางด้านโหราศาสตร์ในการผูกลัคนาก่อนเพื่อหาตำแหน่งลัคนาให้เจอว่าเวลาที่หวยออกเนี่ยลัคนาสถิตตรงไหนนะฮะเพราะโหราศาสตร์บอกว่าถ้าลัคนาสถิตตรงไหนเนี่ยนะครับดวงดาวที่อยู่ตำแหน่งลัคนามีอิทธิพลร่วมจะเกิดพละกำลังสูงมากขึ้นนะครับแล้วทีนี้โค้ชโอได้หยิบเอาหลักการของการ เขาเรียกว่าในการรับพลังแบบสุริยญาตคือการเดินของดาวอาทิตย์ด้วยหาตำแหน่งจุดเพนกับตำแหน่งจุดดับนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าดาวใดที่อยู่ในตำแหน่งเพนเนี่ยนะครับดาวดวงนั้นก็มักจะมีอิทธิพลมีพละกำลังสูงมีความสามารถสูงในช่วงห้วงเวลาดังกล่าวครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยนะครับโค้ชก็ผูกลัคนาออกมาในช่วงเวลาหวยออกครับปรากฏว่าลัคนายังสถิตอยู่ในตำแหน่งลัคนาราศีตุลนั่นหมายความว่าอะไรคนลัคนาราศีตุลมีโชคนะฮะในช่วงวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นี้แหละคนลัคนาราศีตุลมีโชคแบบเต็มๆครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะแต่ครั้นี้นะครับวันนี้ตำแหน่งลัคนาราศีตุลปุ๊บเนี่ยนะฮะตำแหน่งเวลาที่หวยออกเนี่ยนะฮะดวงดาวเนี่ยนะครับลัคนามันเยื้องๆอยู่เป็นตำแหน่งลัคนาราศีพิจิกแล้วแหละทำให้ลัคนามันเล็งไปทางตำแหน่งดาวมฤตยูนะครับซึ่งเลขศูนย์เนี่ยมีอิทธิพลสูงพอสมควรนะฮะแต่ว่าโค้ชก็คำนวณด้วยหลัก วิทยาศาสตร์ประกอบนะครับที่เรียกว่าการคำนวณแบบ linear นะครับ multiple linear regression ด้วยการหาความสัมพันธ์เชิงเส้นครับปรากฏว่านะฮะมีดาวอยู่สี่ดวงนะฮะที่มีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งนะฮะหนึ่งสองมีอยู่ประมาณสี่ดวงที่มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งเอาสามดวงแล้วกันนะมีดาวพระเสาร์นะครับมีดาวพระราหูแล้วก็ดาวพระพุธนะครับโค้ชเลยหยิบมาใส่กรอบแดงๆเห็นไหมฮะตรงมุมด้านบนขวามือครับเลขสี่แดงๆเลขแปดแดงๆเลขเจ็ดแดงๆนะครับถ้าโค้ชมุ่งเน้นนะครับเลขสี่แปดเจ็ดนี่โอ้โหเป็นเลขที่มีพละกำลังสูงมากครับและขณะเดียวกันตำแหน่ง เขาเรียกว่าตำแหน่งเพนนะฮะดาวพระเสาร์เพนในวันที่สิบหกกรกฎาคมด้วยเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นี่มีพละกำลังสูงในช่วงห้วงเวลาดังกล่าวเลยนะฮะขณะเดียวกันพอตำแหน่งดาวเพนเกิดขึ้นในตำแหน่งราศีมังกรถูกไหมครับมันก็เกิดปฏิสัมพันธ์ร่วมกับดาวพระ พระมฤตยูเออโทษทีดาวพระราหูนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชโอไปหาตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งในนวางจักรครับปรากฏว่าในตำแหน่งนวางจักรลัคนาสถิตในตำแหน่งราศีพฤษภครับ ในตำแหน่งราศีพฤษภนะครับในนวางจักรมีดาวพระพุธกับดาวพระราหูสถิตคู่กันอยู่ตรงนั้นแล้วมีพละกำลังสูงมากด้วยนะครับ ก็เลยหยิบเลขสี่แปดมาใส่ไว้ด้วยนะครับเพราะนั้นเลขสี่แปดเจ็ดนี่มีพละกำลังสูงโค้ชเลยคำนวณต่อครับคำนวณในเรื่องอะไรวางตำแหน่งของเวลาหวยออกครับว่าตำแหน่งไหนเป็นเลขหลักร้อยเลขตำแหน่ง ไหนเป็นตำแหน่งเลขหลักสิบตำแหน่งไหนเป็นเลขหลักหน่วยครับโค้ชเลยจับเลยครับเจ็ดตกตำแหน่งหลักหน่วยครับแปดตกตำแหน่งหลักสิบครับสี่ตกตำแหน่งหลักร้อยนะครับแต่ว่ามันคือการคำนวณนะมันอาจจะสลับหมุนเปลี่ยนกันอยู่สามตัวนี่แหละเพราะฉะนั้นที่โค้ชโอทำแดงๆนี่ใส่กรอบเอาไว้นะครับโดดเด่นเป็นสง่าแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือตำแหน่งดาวเพนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดาวเพนจะมีเลขสี่เลขแปดเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าแล้วก็เลขศูนย์ที่มีอิทธิพลร่วมอย่างมากมายนะครับแต่สีแดงเนี่ยโค้ชโอเน้นเป็นอย่างสำคัญเลยไอ้สีฟ้าๆเนี่ยนะครับถือว่ามีพละกำลังรองลงมานะครับส่วนในตำแหน่งดับครับมันมีสว่างมันก็ต้องมีมืดมันมีเพนก็ต้องมีดับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งดับครับก็จะมีเลขสามเลขหกคือดาวอังคารดับดาวพระศุกร์ดับดาวพระเกตดับแล้วก็ดาวพระจันทร์ดับนะครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งดับคือมีดาวสามดวงสาม หก เก้า สองดับเพราะฉะนั้นก็มองว่าไอ้เลขสี่ตัวเนี่ยตัดออกได้เลยนะฮะไม่ได้น่ามีอะไรน่าสนใจมากนักแต่เลขสองก็มีโอกาสนะแต่ว่าก็อยู่ในตำแหน่งดับเช่นเดียวกันก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไปดูตำแหน่งเลขล่างที่โค้ชโอกำหนดไว้ครับเห็นไหมเลขเด่นเลขรองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเลขเด่นนะโค้ชโอก็ใส่เป็นแปด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ แปดไอ้โค้ชโอใส่แดงๆเอาไว้นี่แหละมันสุดยอดจริงๆเลยนะฮะส่วนตำแหน่งเลขรองครับหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะฮะแปด ห้า ห้า แปด แล้วก็รวมไปถึงแปด แปด แล้วก็สี่ สี่ ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเลขมันอยู่แค่นี้แหละโค้ชโอสลับให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นท่าน แต่ว่าตัวที่โค้ชโอไฮไลท์ตัวแดงๆเอาไว้นี่นะครับมีพละกำลังสูงมากตัวไหนที่โค้ชโอทำไฮไลท์เป็นเหลืองๆเอาไว้มีกำลังรองลงมาแต่มีโอกาสนะครับแต่ถ้าตัวที่เป็นสีขาวๆเนี่ยว่ามันอยู่ในอิทธิพลร่วมครับมีความเป็นไปได้ ค่อนข้างมากต้องบอกอย่างนี้เลยจริงๆนะฮะถ้าสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูอย่างเงี้ยก็เป็นแนวทางให้ท่านไปลองคิดพิจารณาวางระบบในการนำโชคให้กับตนเองแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นมันคือการคำนวณมันคือการวิเคราะห์ไม่มีใครยืนยันได้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอานะฝากทุกท่านไปลองคิดพิจารณาดูแล้วกันนะครับเมื่อท่านโชคดีมีชัยนะครับร่ำรวยเงินทองมาร่วมกันครับมาร่วมกันในการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับโดยโค้ชโอตั้งชื่อว่าเป็นหลวงพ่อพุทธชัยมงคลชินราชนะครับเพราะนั้นเป็นหลวงพ่อขนาดหน้าตักห้าเมตรครับซึ่งเราจะไปทำการสร้างถวายณวัดป่าแดงใต้ตำบลแดงชุมพลอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับในวันอังคารที่สิบเก้าตุลาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งเราจะมีพิธีการในการดำเนินการจนไปถึงการถวายให้แก่ทางวัดตลอดทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราตอนนี้เราต้องการเจ้าภาพมาร่วมจำนวนห้าสิบท่านตอนนี้เรามีเจ้าภาพมาแล้วนะครับมีการแจ้งเจตจำนงกันมาประมาณสักสามสิบสี่เอ่อสามสิบกว่าท่านนะนะครับประมาณสามสิบท่านโดยประมาณนะครับเราต้องการเจ้าภาพเพิ่มอีกยี่สิบท่านครับท่านใดสนใจมาร่วมด้วยกันนะครับเพราะโค้ชโอนะฮะจะเขียนแผ่นดวงของท่านเจ้าภาพนะครับใส่แผ่นโภคทรัพย์นี่แหละแล้วเอาไปหลอมเป็นหัวใจพุทธเจ้านะครับแล้วก็ในวันงานนะครับเราจะหัวใจพุทธเจ้านี่นะครับไปบรรจุเข้าในองค์พระนะครับประกอบพิธีเสริมดวงชะตาวัดเสริมเอ่อเขาเรียกว่าใส่วัตถุมงคลเติมลงไปในพื้นดวงชะตาของท่านด้วยและในหัวใจพุทธเจ้านี่ครับโค้ชโอก็จะสลักชื่อของท่านเจ้าภาพเอาไว้นะครับและนอกจากนี้นะครับเราจะร่วมในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารกับทางวัดไปด้วยแล้วก็จะถือโอกาสสลักแผ่นชื่อของท่านใส่ในโบสถ์ใส่ในวิหารนี้ให้เป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านไปตลอดชั่วนิรันดรเลยนะครับท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยกันนะครับติดต่อโค้ชโอได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับหรือท่านใดอยากจะร่วมศรัทธาผ่านหมายเลขบัญชีนี้ได้เลยครับ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด แปด สี่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบัญชีชื่อนายชยันวันชัยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพด้วยกันครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการร่วมบุญด้วยกันนะครับท่านสามารถเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับเพราะในหนึ่งเหรียญมีทั้งหลวงพ่อโสธรด้วยมีหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยในเหรียญเดียวกันครับในราคาเหรียญละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นถ้าท่านสั่งพร้อมกันสองเหรียญครับท่านรับราคาพิเศษไปเลยครับในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับยอดศรัทธาจากท่านนี้นะครับโค้ชก็จะนำไปใช้ในการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชขนาดหน้าตักห้าเมตรนี่แหละแล้วก็รวมในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารกับทางวัดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญด้วยกันอยากร่วมศรัทธาด้วยกันเชิญได้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าได้เลยนะครับเอาละครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ